ทำอะไรกันครับทำอะไรกัน
โชคโชคมันแข็ง
ไหนปล่อยยังไงครับปล่อยลม
ปล่อยลม
ปล่อยยังไงครับลองสอนให้หน่อย
เอาละเอาเอาลองดูโยกดูโยกดู
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
ลองลองโยก
ปล่อย
เอาพี่เจอมาด้วย พี่เจอไม่ได้เอามา ทำมา
ปล่อยยังครับ
ปล่อยแล้ว
เขาเรียกปล่อยอะไร
ปล่อยลมเพราะอีกข้างมันเป็นลมอีกข้างเป็นน้ำมันไง
อ๋อ เก่งนะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เก่งนะ
ครับ
รู้รู้จักน้ำมันรู้จักลม
ใช่ใช่แต่ก่อนไม่รู้จักหาอะไรเลย
ไม่รู้
ผมรู้จักสปริง
<laughs> สปริงอย่างเดียว เขาบอกว่าโช้คแข็งเปลี่ยนสปริงให้อย่างเดียว
เอาเป็นสปริง
น้ำมันเททิ้ง
เออ
เอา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 ไขควงมา
นวุฒิเป็นไง
ปิดอากาศ
ครับ สบายดีครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะ
เด็กแป๊บเดียว
เกิด ขี่ผมไม่ได้ ไม่ได้จับรถเลยตั้งห้าหกเดือนแล้ว
เหรอ
ไม่ได้จับตั้งแต่ไปแข่งอยู่วังน้อยมาก็ไม่ได้จับ
เหรอ
พอขี่แล้วมันเหนื่อยเร็ว นี่จะเข้าหกสิบสองแล้วเนี่ย
พี่เจอเจอพี่เจอกับพี่เปียกหน่อยไหม
ครับ นั่นแหละนี่
ไม่ไม่พี่จะเจอกับ
อ๋อหกสองนี่คืออายุ
พี่วุฒิบางพี
อายุ
ปีหน้าก็เป็นหกสาม
ไม่หกสิบสอง
เสื้อ <laughs> ไปเสื้อนะ
เออผม
หกสาม
ไม่
ผมเอาไว้ก่อนไงหกสิบสองผมเอาไว้ก่อน
พี่ เออน้องไปไหนมาครับ ไปไหนมาเมื่อกี้
เออ
ไปไหนมา
ผีเสื้อครับดูผีเสื้อ
ไม่น้องไปไหนมา นี่สาวสาวนครสวรรค์อันนี้อันนี้พี่ อันนี้พี่สตาร์ท พี่พี่ พี่พี่ พี่ก่อน พี่ สตาร์ทใหม่ พี่ พี่ พี่พี่ สตาร์ทใหม่ ดับเครื่องก่อน ฮะ เนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นใส่เสื้อชินโจเป็นคนนครสวรรค์ผมเห็นเมียเดินมาจากนู่น ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าเมียไปไหนมาผมมาผมมาสงสัยตอนนี้ตอนเมียทำเงี้ยเนี่ย ผมรู้เลยไปไหนนี่แล้วก็ทำเงี้ย <laughs> เฮ้ยว้าวว้าว ว้าว เด็กนครสวรรค์เหรอ ไหนเองบอกว่าเองนับถือพุทธอ่ะ เองเป็นคริสต์เอาพี่ ลืม
อ้าว
อ่ะเองเป็นคริสต์ก็ไม่บอกพี่ ฮะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ นะเองนับถือคริสต์เหรอ
อ๋อ
ครับ
เอาพี่ก็ไม่รู้นึกว่าเองพุทธเออ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอารถอะไรมา
เนี่ยครับ
เอนดูโร่เหรอ พี่บากเรียนเอนดูโร่
เอนดูโรครับ
รุ่นนี้
ก็ตัวสามร้อยครับ
รุ่นนี้จะแซงเนี่ย
อ๋อ
รุ่นนี้ถ้าจะแซงเนี่ยคันข้างหน้าต้องหลบนะ เพราะมีแต่อ่ะบีบแต่
มีไฟเลี้ยวด้วยครับ
ถ้าจะแซงเนี่ยนะดูกด
ตัวนี้ถ้าซื้อใหม่เลยเท่าไหร่แสนสี่
หนึ่งสี่ห้าแปดครับ
หนึ่งแสนเนี่ยแนะนำให้ใช้แบบนี้ดีกว่ามีทะเบียนด้วยใช่ไหม เพราะถูกต้องครับ
ครับผม
ไม่ต้องนำเข้าแล้ว
ดีครับดีขี่มันดีครับ
ครับเครื่องสามร้อย
ครับ
แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยใครที่จะออกป่านะครับท่านผู้ชม อ่ะเมื่อกี้ขอท้าสตาร์ทใหม่รอบครับ พี่ครับรุ่นนี้เขาเรียกรุ่นอะไรครับพี่ครับพี่บัง
อาร์ เอ็กแซดครับผม
อันนี้เป็นโครง อาร์ เอ็กซ์ แซด ครับ
อ่าเครื่องอะไรครับ
เครื่องแต่เป็นเครื่อง ที วาย สองร้อยห้าสิบ ครับ
อ่าพี่ลองสตาร์ทให้ผมดูนะ นี่ครับเขาสตาร์ทแบบไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเหมือน Formula One เลยฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวพี่เขาสตาร์ทแบบไหนพี่ดูดูพี่
เหมือน Formula One เลยครับ
เดี๋ยวผมจะให้พี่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 เอสสตาร์ทเนี่ย
อ่ะแน่แน่
โอ้ไม่ได้ครับ
อ่า
แน่สตาร์ทได้เลย
อ่า เนี่ยครับเขาสตาร์ทอย่างเงี้ย สตาร์ทมือครับท่านผู้ชม นี่ครับรุ่นนี้สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือดีก่อนครับ
อ่า อีกรอบอีกรอบอีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง รุ่นนี้สมัยก่อน ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ดับเบรกยังไงเบรกเบรกอ่า อาพีเอสเป็นพิธีกรนี้สมัยก่อนท่านผู้ชมอาจจะเกิดไม่ทัน หรือเกิดมาไม่เห็นว่ารถรุ่นก่อนเขา
มันต้องใช้เชือกไง
อ่าสมัยก่อนใช้เชือก
พันพัน
ผ่านมาดึง
อ่า
อืม
กระตุก
อ่าแต่ตอนนี้เชือกไม่มี
ใช่ไง นี่ไงเชือก
อ่าปกติใช้เชือกพันใช่ไหม
เนี่ยถ้า ปกติใช้เชือกพัน
อืม อ่า
พันเนี่ย หมุนไปหลายๆรอบแล้วก็ดึงออกมา
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้ชินโจชมว่ารถสมัยก่อนสตาร์ทแบบไหนครับท่านผู้ชมครับไปชมกันเลยนะครับท่านผู้ชม
เวลาสตาร์ทมันไปทางนี้ใช่ไหม
อ้าว ขออีกรอบครับอ่า
อ่ะ
พี่เอ้ยลองสตาร์ทดู
ถ้าไปทางนี้เราก็ต้องอย่างนี้
อ่า เอาเชือกพันครับท่านผู้ชม
ใช่
เฮ้ยมันก็ถอยหลังอะสิ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกวิธีถูก
สมัยก่อนเขาสตาร์ทแบบนี้ครับ แต่นี่ครับ
มันก็ถอยหลังอะดิ
ดึงดึงดึงถอยหลังพี่งั้น
เออถ้าดึงถอยหลังผิด
เออ
ใช่
ผิดอะ
ผิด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 
ไม่เอาสตาร์ทมือดีกว่าพี่ไม่ต้อง
ดันมือดันมือ
อ้าวสตาร์ทมือครับท่านผู้ชมครับ
มือเพื่อนแล้วนี่
เดี๋ยวไปดู ชินโจอาจจะไม่เคยเห็นว่ารถรุ่นก่อนใช้เชือก ไม่ว่าติดอะไรก็แล้วแต่ใช้มือทั้งนั้นครับ ไม่มีใช้แบตเตอรี่เดี๋ยวดูครับดูพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บังใจเย็นเนาะพี่บังนับด้วยพี่บัง
หนึ่งสองสาม
โอ้ยชินโจรถสมัยก่อนสตาร์ทอย่างนี้จริงๆลูก สตาร์ทเหมือนในรถเกี่ยวข้าวอ่ะหมุนควงให้มันรอบหารอบมันเนี่ยครับต้องเหยียบไว้อ่า
หนึ่ง สอง
นะครับ เฮ้ยมันมันลงมันลงเดี๋ยวมันวิ่งโจถอยดิเดี๋ยวพุ่งไปข้างหน้าเลยลูก อ่า อือหือ พี่ก็ยังไปซ่อมมาใช้ Make in Japan ด้วยครับดูดิ อืม
ไม่ยากหรอกไม่ได้แล้ว
ระวังโซ่ โอ้โห โจเนี่ย เนี่ย Make in Japan เนี่ย ฮะ
ลอง
อาชิโจขอลองทีครับ โอเคครับ เอาใหม่นะครับท่านผู้ชม
พอจับ